สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sherry Story นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเห่อของนะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เชอรี่หยิบมาเห่อให้ทุกคนดูนะคะ ก็จะเป็นพวกเครื่องสำอางเกาหลีอะไรอย่างงี้เนาะคือเราเป็นคนที่แบบว่าชอบดู review เนาะก็เห็นอะไรดีๆก็ซื้อมาก็เลยคิดว่าเออเรามาทำคลิปเกี่ยวกับการเห่อดีกว่าเผื่อสิ่งที่เชอรี่อ่ะไปซื้อมามันมีอะไรดี ทุกคนเห็นคลิปนี้ก็อาจจะเสียเงินตามกันก็ได้นะ โอเค ก่อนที่ทุกคนจะไปดูนะคะ ก็อย่าลืม อย่าลืมกดหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่เคยเจอหน้าเชอรี่เลยนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง ถ้าเกิดเชอรี่ลงคลิปใหม่ก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเชอรี่นะคะ มาเริ่มจากตัวแรกเลยที่เราไปเสียเงินมานะทุกคนก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ Juicy Lasting Tint ที่ซื้อมาก็คือเบอร์ เบอร์อีหยังว่า อ๋อ เบอร์ศูนย์เจ็ดจุจุบนะทุกคน คือตัวนี้มีแต่คน review เยอะมากเลยนะว่าใช้ดี ตัวนี้มันก็จะเป็น tint นะคะ
ตัวนี้พอทาแล้วทำให้ปากฉ่ำวาวไม่เหนียวปาก แล้วก็ทำให้ปากจุยชี่มาก
เขาบอกว่าตอนที่เราทาปากจะทำให้ดูแบบจุยชี่แล้วก็สีติดทนนานมาก เพิ่งได้มาเนาะเราก็อยากจะลองทาตรงปาก พอทาแล้วรู้สึกว่าเออมันมีความเงาความวาว ส่วนร้านไหนเดี๋ยวเชอรี่จะขึ้นไว้ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะว่าซื้อร้านไหนนะคะ ก็จำได้เลยว่าซื้อมาจาก Shopee ลืมบอกแบรนด์ไปเลยว่ามันเป็นของแบรนด์อะไรเนาะไอตัวที่เชอรี่ review อยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือโลมโลแมนโลแมนเออมันอ่านว่าอะไรโลแมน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  โลแมนโรแมนติกเออโลแมนเออนั่นแหละเป็นของโลแมนนะทุกคน ตัวต่อไปก็จะเป็นของโลแมนเหมือนกัน แต่ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็ชื่อว่า Glasting Water Tint นะทุกคน เออจริงๆคือแบบ อยากจะเอามาลองหลายๆสีเลย เราเห็นเขา review เยอะมากเออมันจะดีอะไรจริงเหรออะไรเงี้ยต้องซื้อมาลองทุกคนเราจะไปเชื่อพวก review ว่ามันจะดีจริงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ถ้าเกิดเราไม่ได้ซื้อมาลอง สียังติดอยู่เลยไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเชอรี่จะสวอตให้ทุกคนดูนะ
ตัวนี้นะคะก็จะทำให้ปากชุ่มชื่นเงามันฉ่ำ ตัวนี้จะมีความฉ่ำกว่าตัวเมื่อกี้นะคะ
รุ่นนี้สีที่เชอรี่เลือกมาก็คือเบอร์ศูนย์สี่ Vintage Ocean คือประเด็นว่าเราเห็นใน Shopee ใช่ปะเขาบอกว่าสีนี้ขายดี เขียนตรงนั้นเลยเราก็เลยเออลองดูกันแล้วกันกดสั่งมาเลยค่ะ จากที่ดูในคลิปเมื่อสักครู่หรือว่าดูตอนนี้ก็ได้เชอรี่มีความรู้สึกว่ามันจะออกแดงแบบตุ่นๆนะทุกคนเชอรี่คิดว่าคนที่ผิวคล้ำอ่ะก็เหมาะมากๆกับสีนี้เลย ทำไม เสียงรถดังอะไรขนาดนี้ โอเคก็ตัวนี้นะคะมันจะแตกต่างกับตัวเมื่อกี้ ตัวนี้มันจะให้ความเงาวาวกว่า ส่วนตัวนี้มันจะให้ความแบบจุยชี่อะไรประมาณนี้นะคะ แต่คนชอบนะคะว่าชอบแบบไหนจากที่เชอรี่ไป หาข้อมูลมาดูนะคะ ก็มีแต่คน review ว่าสองตัวนี้ก็ติดทนเหมือนกัน แต่ว่ามันจะแตกต่างแค่ความเงาวาวเนาะสองตัวนี้ซื้อร้านเดียวกันใน Shopee นะทุกคน เดี๋ยวเชอรี่จะขึ้นชื่อร้านไว้ข้างบนนี้กันแล้วกัน ถัดมาก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือ Egypt Super Slim Auto Long Eyeliner เหมือนกัน ก็จะบอกว่า อืม ไปดู review มาเหมือนกัน เขาบอกว่าใช้ดีแล้วก็ใน Shopee มีคนสั่งซื้อเยอะมาก เราก็เลยไม่รอช้าแล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเชอรี่มาลองแกะให้ทุกคนดูนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นอายไลเนอร์เบอร์อะไรเนี่ย เบอร์ เอส สาม นะ มันจะออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะ ทุกคนดูดิ ลิปสองตัวที่ทาเมื่อกี้ เช็ดไม่ออกจริง คือมันติดทนนานมาก เดี๋ยวเชอรี่ขอเขียนตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ สีน้ำตาลประมาณนี้ เจาะเกาๆน้ำตาลแดงๆนิดนึงนะทุกคน ก็ จริงๆมันมีหลายสีให้เลือกมาก แต่ว่าเชอรี่ชอบสีนี้ก็เลยซื้อสีนี้มานะคะ ซึ่งจะบอกว่าใครที่เพิ่งลองแต่งหน้านะคะเชอรี่ขอแนะนำตัวนี้เลย เพราะว่าเส้นเขาอ่ะมันเล็ก ทุกคนดู มันสามารถเขียนขอบตาบนหรือว่าขอบตาล่างได้ง่ายมาก เพราะว่าเส้นเขาคมเล็กแล้วก็สีชัดมาก ตัวนี้พอเขียนไปแล้วเชอรี่มีความรู้สึกว่ามันเขียนง่ายนะทุกคนแต่ด้วยความที่มันเล็กๆแบบนี้ก็ระวังนิดนึงนะคะ ถ้าเราเขียนแรงๆก็อาจจะทำให้มันหักได้เนาะ ต่อไป เฮ้ย คือตัวนี้ค่ะ Mascara Kiss Me จะบอกว่าใช้มาหลายอันมาก เออทุกคนอันนี้มันไม่ได้ของเกาหลีนี่หว่า มันเป็นของญี่ปุ่นหลุดมาได้ไง ไม่เป็นไรนะทุกคนก็เอาญี่ปุ่นกับเกาหลีผสมกันกันแล้วกันเนาะ ตัวนี้ก็เป็น Mascara Kiss Me ที่เชอรี่ชอบมากๆเลย เพราะว่าเวลาเราปัดแล้วมันทำให้ขนตาเรางอนแล้วก็เรียงสวยมากทุกคน วันนี้เชอรี่ก็ปัดมานะ นี่เห็นปะ เชอรี่อะเป็นคนที่แบบว่าขนตายาวมาก แล้วใช้ตัวเนี้ยมันทำให้ขนตาเรียงอนแบบเด้งมาก เพราะปกติอะขนตาของเชอรี่อะมันจะยาวแล้วก็ตกใช่ปะ ส่วนตัวเนี้ยมันช่วยงัดขึ้นแบบว่าเด้งแบบสุดๆไปเลย แล้วตัวเนี้ยเวลาปัดไปแล้วมันไม่ค่อยติดเป็นก้อน ตอนที่เราล้างออกก็ไม่ได้เป็นแพนด้านะ คือเลิศอยู่นะทุกคน ส่วนราคาเดี๋ยวเชอรี่ขึ้นไว้ข้างบนนี้กันแล้วกัน แล้วก็ร้านนะว่าซื้อร้านไหน จริงๆตัวนี้มันหาซื้อยากมากๆเลย แต่ว่าไปเจอร้านใน Shopee นั่นแหละ แล้วก็เราก็เลยสั่งซื้อมาค่ะ จะมาเห่อตัวนี้เลยค่ะทุกคน ตัวนี้เลย เป็นของ The Same นะคะทุกคน ใช่ไหม ใช่ละ The Same เป็นของรุ่นอะไรซัมมุงซิงเกอร์บัตปะนั่นแหละก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่คือว่าไปเจอ beauty blogger คนนึงเหมือนกันเขาบอกว่าเออปัดอะแล้วสีสวยมากๆสีแบบเกามากเราก็เลยไปสั่งซื้อใน Shopee นะคะจะบอกว่าใน Shopee มีคนสั่งซื้อของ The Same อะ blush on ตัวเนี้ยคือเยอะมากเราไม่คิดว่าเออมันจะเยอะขนาดนี้เลยหรออะไรเงี้ยแล้วมีสีให้เลือกเยอะมากแต่ว่าเราสีตามที่ beauty blogger เขาแนะนำมาเราก็เลยจัดมานะคะเดี๋ยวเชอรี่จะมาลองปัดให้ทุกคนดูกันแล้วกันเนาะสีมันโทนแบบว่าเกาๆตุ่นๆบ่มแดดคือแบบโอ๊ยไม่เคยเจอสีนี้มาก่อนเลยค่ะทุกคนก็เลยแบบชอบมากๆเลยพอมาถึงปุ๊บเราก็ลองแกะออกมาแล้วก็ลองก็คือแบบเออคิดว่าคงต้องซื้อสีต่อไปแน่นอนเพราะว่าสีมันสวยจริงๆแล้วก็รุ่นนี้มันจะมีความแบบว่า shimmer shimmer หน่อยนะคะอันนี้ก็คือเบอร์ บี อี ศูนย์ สอง ข้อเสียหนึ่งอย่างนะคะตอนที่ปัดแล้วฝุ่นมันชอบกระจายเนาะค่อยๆนะ คือมันแบบว่าตุ่นๆเกาๆบ่มแดดยังไงก็บอกไม่ถูกอะทุกคนจะบอกว่าสีสวยแบบนี้ราคาถูกด้วยค่ะทุกคนต้องไปตำ ใครได้ดูคลิปนี้ต้องเสียเงินแน่ๆเลยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เอามาเห่อคือมันดีมากๆต่อไปก็เป็น blush on เหมือนกันเราก็ไปเจอ review มาเห็นเขาบอกว่าดีอ่ะเราก็ต้องซื้อใช่ปะก็คือ อีกิป Sheet Fit Blusher ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง Pink Sheet Fit มันอ่านว่าบัตเชอร์ บัตเชอร์หรือบัตเซอร์บัตบัตเชอร์บัตเชอร์บัตเชอร์อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ศูนย์สองเป็นเบอร์ pink นะคะคือเราไปดู review มาเห็นเขาบอกว่าสองตัวเนี้ยใช้ดีเราก็เลยซื้อสองตัวนี้มาแต่ว่าเราก็มาลุ้นกันดูนะว่าจะสีสวยเหมือนที่เขา review กันหรือเปล่าตัวนี้ก็เป็นสีชมพูนะคะ แผ่นแท่งๆแบบนี้เลยสีชมพูแบบแป๊ดเลยอะทุกคน อารมณ์ก็จะประมาณนี้ของอีกิบะสีมันจะไม่ค่อยชัดเท่ากับของ The Same นะแต่ว่าพวกที่มันเป็นฝุ่นที่มันกระจายออกมาเขาไม่ออกมาเลยอะทุกคนเป็น blush on ที่มันติดแน่นดีเชอรี่คิดว่าของอีกิบะมันได้สีธรรมชาติมากกว่าสีของ The Same นะราคาของน้องตัวนี้ก็ไม่ได้แพงแล้วก็มีคนซื้อเยอะมากมีหลายสีมากเมื่อกี้ตอนที่เราลองอายไลเนอร์ใช่ปะก็เป็นของอีกิบเหมือนกันเชอรี่คิดว่าอีกิบะชอบทำเครื่องสำอางอะไรให้ดูแบบธรรมชาติธรรมชาติมากอืมก็ใครที่ชอบธรรมชาติแบบนี้ก็ลองไปหาซื้อได้ใน Shopee นะคะเดี๋ยวขึ้นชื่อร้านไว้ให้กันแล้วกันนะคะไอตัวนี้กับตัวเอ่ออายไลเนอร์ซื้อร้านเดียวกันโอเคทุกคนชอบกันไหมสิ่งที่เอามาเห่อให้ทุกคนดูนะคะก็เป็นพวกเครื่องสำอางเกาหลีแล้วก็มีญี่ปุ่นมาสักหนึ่งชิ้นนะคะสิ่งที่เชอรี่ซื้อมาทั้งหมดราคาก็ไม่ได้แพงนะคะเพราะว่าซื้อมาจากใน Shopee เนาะแล้วก็มีคน review เยอะมีคนสั่งซื้อเยอะมากไม่เชื่อก็ลองเข้าไปดูเลยเดี๋ยวเชอรี่จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้ก็แล้วกันนะคะใครอยากให้เชอรี่ไปเห่ออะไรมาอีกก็มาคุยกันได้นะเพราะว่าการเห่อก็คือการเสียเงินใช่ปะแล้วใครอยากให้เชอรี่มาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรมาพูดคุยกันได้นะแล้วก็คลิปนี้นะคะถ้าเกิดมัน ไม่ดีหรือว่าการพูดไม่ดีทำคลิปไม่ดีก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะคะเชอรี่จะได้เอาคอมเมนต์ของทุกคนไปพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นค่ะสำหรับวันนี้เชอรี่ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ